สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะเพื่อที่จะมานมัสการกราบไหว้พระธาตุดอยตุงอันศักดิ์สิทธิ์โอ้โหอยู่สูงทีเดียวค่ะอยู่บนยอดดอยสูงทีเดียวนะคะพระธาตุดอยตุงแห่งนี้ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระรากขวัญข้างซ้ายซึ่งพระรากขวัญข้างซ้ายก็คือกระดูกไหปลาร้าขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปกราบไหว้พระธาตุสิทธิ์กันเลยดีกว่านะคะพระธาตุดอยตุงค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะพระธาตุดอยตุงอันศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้นะคะนอกจากจะมีผู้คนประชาชนพุทธศาสนิกชนมาไหว้กราบขอพรที่พระบรมธาตุเจดีย์เยอะแยะแล้วนะคะก็ยังมีพระสายค่ะมาขอพรเพื่อให้มีโชคลาภความมั่นคงเงินทองไหลมาเทมานะคะแล้วก็ยังมีพระศรีอริยเมตไตรอันสวยงามค่ะแล้วก็ยังมีพระนาคปรกรวมทั้งพระศิวลีเพื่อความมีโชคลาภเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตอีกด้วยค่ะ โอ้เสียงก้องกังวานไกลทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นระฆังหลายร้อยใบทีเดียวนะที่มีผู้ที่ศรัทธานำมาถวายที่พระธาตุดอยตุงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เสียงดังไปถึงไตรโลกธาตุทั้งสามภพเลยทีเดียวก็เพื่อความมีชื่อเสียงที่โด่งดังแล้วก็ความเป็นสิริมงคลสูงสุดในชีวิตค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและพระธาตุดอยตุงอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็สร้างขึ้นเมื่อสมัยพศหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่นะคะในสมัยของพระเจ้าอชุตราชผู้ครองนครโยนกนาคพันธ์นะคะซึ่งพระบรมสารีริกธาตุนั้นก็ได้อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียค่ะพระองค์นะคะก็ได้ปักตุงนะคะเพื่อที่บูชาพระธาตุแห่งนี้ชายตุงปลิวไปทางไหนก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ปรากฏว่าก็เป็นดอยตุงแห่งนี้แหละค่ะ ค่ะและเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะคะครูบาเจ้าศรีวิชัยท่านก็ได้ทรงบูรณะพระธาตุสร้างพระธาตุองค์ใหม่ขึ้นนะคะครอบพระธาตุองค์เดิมไว้แล้วก็เป็นสมัยแบบล้านนาทีเดียวค่ะที่เห็นอยู่นี้พระธาตุดอยตุงนั้นเป็นทรงเจดีย์ทรงปราสาททองนะคะซึ่งเป็นองค์ปัจจุบันที่บูรณะล่าสุดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือการพุทธบูชานะคะหรือว่าการกราบไหว้บูชาพระบรมธาตุเจดีย์พระธาตุดอยตุงนั่นเองนะคะก็จะมีพุทธศาสนิกชนเยอะแยะมากมายทีเดียวค่ะมานมัสการกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการห่มผ้าพระบรมธาตุเจดีย์อันศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหามีความมั่นคงค่ะแล้วจุดเด่นที่สำคัญที่สุดสำหรับการบูชาพระธาตุดอยตุงเป็นพุทธบูชาเลยนะคะนั่นก็คือการถวายตุงเพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดในชีวิตค่ะ ค่ะคุณผู้ชมตุงเป็นมิ่งเมืองขวัญเมือง เอกลักษณ์ของล้านนา สถิตคู่พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ปฐมเจดีย์แห่งล้านนาค่ะกับพระธาตุดอยตุงนะคะ เป็นพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของท่านที่ในปีกุนด้วยค่ะ ใครที่ได้มากราบนมัสการนั้น ก็ถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคลที่สูงสุดในชีวิตทีเดียวนะคะ และสำหรับท่านที่เกิดในปีกุนแล้วเป็นปีชงนะคะ การถวายตุงเป็นพุทธบูชา ก็จะทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตแคล้วคลาดแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ สุดท้ายนี้อาจารย์อ้ายก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้อธิษฐานจิตเอาไว้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ